สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามีสินค้าใหม่มานำเสนอ นั่นก็คือผานขุดมันค่ะ ผานขุดมันตัวนี้ใส่ไม่เกิน 50 แรงนะคะ ใส่ไม่เกิน 50 แรงจะมีอยู่ 2 ขนาดค่ะ ก็คือแบบที่ปรับไม่ได้นะคะ แบบที่ปรับไม่ได้ตัวนี้จะอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ จะเป็นเหล็กหนาน้ำหนักดีเลยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ ข้อแตกต่างของ 2 ตัวนี้จะอยู่ที่ตัวนี้จะปรับได้ค่ะ ปรับขวาปรับซ้ายได้นะคะใบจะเป็นใบ 22 นิ้วนะคะ หากท่านใดสนใจสอบถาม ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0986127295 0817294501 หากท่านใดสนใจเข้ามาดูได้นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือตั้งพิกัดที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ ขอบคุณค่ะ